ไปนะคะ constant constant ก็จะแปลว่าคงที่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คำต่อมา foster ก็จะแปลว่าบำรุงเลี้ยงเลี้ยงดู ต่อไป collapse collapse ก็จะแบบพังทลายลงมา collapse พังทลาย next word sincere ก็จะแปลว่า sincere คือแบบจริงใจนะคะ ต่อไปคำว่า identify ไม่อ่านว่า identify นะคะ identify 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 ก็จะแปลว่าระบุกำหนดลงไป identify ต่อไปค่ะอ่าคำนี้อุ้ยเจอในบัญชีบ่อยนะ ก็คือแบบเป็นพักๆอย่างเงี้ย ก็จะอ่านว่า sporadic Sp- sporadic นะ sporadic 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 แปลว่าเป็นพักๆ ต่อไปค่ะ regulate regulate นะ จึงเกิดคำว่า regulations ที่แปลว่ากฎระเบียบ ดังนั้นมาจาก verb คำว่า regulate ที่แปลว่าควบคุม control นะคะ ต่อไปค่ะลูกค้าคำว่า severe severe แปลว่ารุนแรง ไม่ชอบความรุนแรงเลย ต่อไปค่ะนะ chronic ก็คือแบบว่าเรื้อรังอ่าเป็นเรื้อรังแบบเป็นไม่หายสักทีนะ chronic ต่อไปจ้า นะคำนี้ระวังให้ดีเป็นได้ทั้ง noun และ verb นะ เป็นศัพท์เวอร์ของคำว่า buy ลูก purchase purchase อันนี้ noun และ verb ออกเสียงเหมือนกันเลยคือเน้นตัวหน้า purchase purchase or a purchase นะ ก็แปลว่าซื้อการซื้อ ต่อไปไม่ได้ใส่แว่นก็เลยเพ่งตานิดนึงนะคะ accumulate accumulate ก็แปลว่าสะสมรวบรวม ต่อไปค่ะ เออคำนี้คนแบบว่าชอบเกาหลีตอบได้ทุกคน ไม่อ่านว่า debut นะฮะ มาจากเสียงก็ไม่เชิง debut มันแบบ debut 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 ประมาณเงี้ย debut นะ เปิดตัวแบบตัวนักแสดงเปิดตัวสินค้า debut นะ แล้วที่เราชอบพูดไงว่าอุ๊ยก่อน debut นะ ต่อไปค่ะ contemplate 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 แปลว่าไตร่ตรองพิจารณาอะไรสักอย่าง แล้วก็ tomb คำนี้ไม่อ่านทอมนะ เราอ่านว่า t um b ไม่ออกด้วย tomb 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 raider ไงฮะ อ่า tomb คือแบบ จริงๆ ไม่ไม่ใช่หลุมศพนะเป็นสุสานเลยแบบหลุมศพขนาดใหญ่สุสานเนี่ยโอ้ต่อไปค่ะ filter filter ก็คือแบบกรองกรองให้มันสะอาดคำนี้ไม่ออกเสียง method นะ method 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 นะคะ วิธีการ ต่อไปค่ะ attempt ก็จะแปลว่าความพยายามหรือแปลว่าพยายามก็ได้ attempt attempt.